โจทย์บอกว่าจงวาด shear force diagram และ bending moment diagram ของคานด้านล่างนี้ จากโจทย์เนี่ย โจทย์ให้รูปมาเป็นแบบนี้นะ เป็น simple beam โดยมีแรง P กระทำตรงนี้ ที่ระยะ สอง แอล ส่วนสาม วัดจากจุด A โดยมีจุด A เป็น support แบบ hinge แล้วก็จุด B เป็น support แบบ roller เดี๋ยวเราจะมาหา reaction ที่จุด A แล้วก็จุด B กันก่อนนะ เราก็จะมาเริ่ม free body ที่จุด A นะ จุด A เป็น support แบบ hinge ก็จะรับแรงตามแนวแกน สอง แรงก็คือแกน Y กับแกน X แบบนี้ จุด B เป็น support แบบ roller ก็จะรับแรงตามแนวแกนแกน Y อย่างเดียวแบบนี้นะ แล้วเราก็จะกำหนดให้จุดที่แรง P กระทำเนี่ยเป็นจุด C แบบนี้ เราก็ตั้งสมการ sigma fx เท่ากับศูนย์ จะได้ว่า ax เนี่ยเท่ากับศูนย์ ต่อมาเราก็จะ take moment รอบจุด A นะเพื่อหาแรง by sigma ma เท่ากับศูนย์ แล้วเราก็จะกำหนดให้ทิศทวนเข็มเป็นบวก ก็จะมีแรง P ถูกไหม ทิศมันตามเข็มก็ติดลบเป็นลบ P คูณกับระยะตั้งฉากก็คือ สองส่วนสาม L แล้วก็บวกด้วยแรง by ถูกไหม เพราะมันทิศทวนเข็ม คูณกับระยะเท่าไหร่ L นะ เท่ากับศูนย์ เราก็จะได้ว่าแรง by เนี่ย มีค่าเท่ากับ สองส่วนสาม P นะ ต่อมา sigma fy เท่ากับศูนย์ จะได้ว่า ay บวก by นะ แล้วก็ลบออกด้วยแรง p เท่ากับศูนย์ แสดงว่า ay ของเราเนี่ย มันก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งส่วนสาม p แบบนี้นะ ต่อมาเนี่ยเราก็จะมาตัด free body เพื่อหาค่าของแรงภายในกันนะ โดยข้อนี้เนี่ยเราก็จะตัดจากซ้ายไปขวา หรือก็คือตัดเริ่มจากจุด A ตรงนี้แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆ เราจะแบ่งออกเป็นสองช่วงนะ ก็คือช่วงแรกเนี่ยคือช่วง A ไป C แล้วก็ช่วง C ไป B นะ ถามว่าทำไมเราต้องตัดสองช่วงอย่างนี้ ก็เพราะว่าถ้าเราตัดแบบนี้นะ สมมุติเราจะหาช่วง เอ ซี เนี่ยเราก็จะตัดแบบนี้ เราจะตัดยังไงก็ได้เนี่ยให้มันไม่เลยจุด C พอเรา free body ออกมาเนี่ยจากซ้ายไปขวานะ ก็จะเห็นว่า free body ของเราอ่ะจะมีแรงที่กระทำที่ support อย่างเดียว ก็คือ เอ วาย กับ เอ เอ็กซ์ ถูกไหม ทีนี้เนี่ยถ้าเราอยากหาช่วง ซี บี เราต้องตัด free body ให้ผ่านช่วง ซี บี ก็คือตัดตรงนี้ ตรงไหนก็ได้ ขอแค่ยังไม่ถึงจุด B ก็จะเห็นว่า free body ของเราอ่ะนอกจากจะมีแรงที่ support A แล้วเนี่ย ก็คือ เอ เอ็กซ์ เอ วาย ใช่ไหม ก็ยังมีแรงที่จุด P มาด้วย ทำให้เราเนี่ยต้องแบ่งรูปคิดนะ เดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มช่วงแรกของเรากันเลยนะ พิจารณาช่วง เอ ซี นะ เราก็จะวาดรูปออกมาเป็นแบบนี้นะ ก็คือตัดจากซ้ายไปขวาใช่ไหม ตรงนี้ก็จะเป็นจุด A แต่ว่าเราตัดหาช่วง เอ ซี เนี่ย เราจะตัดยังไม่ถึงจุด C นะ ก็คือตัดไปที่ระยะใดๆ โดยให้ตรงนี้เป็นจุด O พอเราตัดมาแล้วเนี่ย มันก็จะเกิดแรงเฉือนกับโมเมนต์ดัดขึ้นแบบนี้ โดยทิศของแรงเฉือนกับโมเมนต์ดัดเนี่ยจะเป็นไปตาม positive sign convention นะ และเราก็จะกำหนดให้ระยะที่เราตัดไปเนี่ยเป็นระยะ x หน่วย โดยที่ x ของเราเนี่ย มันจะต้องผ่านจุด A มาแล้วใช่ไหม ก็คือมันต้องมากกว่าศูนย์ แต่ว่ามันยังไม่ถึงจุด C แสดงว่ามันยังไม่ถึงสองส่วนสาม L ต่อมาจุด A เนี่ยก็จะมี reaction ของเราที่เราหาไว้ตอนแรกใช่ไหม ก็คือ เอ วาย แล้วก็ เอ เอ็กซ์ เราต้องการหาแรงเฉือนเนี่ย เราก็เลย sigma เอฟ วาย เท่ากับศูนย์ จะได้ว่า เอ วาย ลบ v เท่ากับศูนย์ แรงเฉือนของเราเนี่ยก็เลยมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสาม p นะ ต่อมาเราก็จะ take โมเมนต์รอบจุด O เพื่อหาโมเมนต์ดัดของเรา sigma เอ็ม โอ เท่ากับศูนย์ โดยเราจะกำหนดให้ทิศตามเข็มเป็นบวกนะ อันนี้สำคัญมาก ตามเข็มต้องเป็นบวกเสมอนะ ในการหาแรงภายใน ส่วนการหา reaction ด้านบนที่เราหาตอนแรกมาแล้วเนี่ย ให้ทิศยังไงก็ได้นะ แต่อันนี้ต้องตามเป็นบวกเท่านั้น เราก็จะได้เป็น เอ วาย เนาะ คูณกับระยะ x หน่วย เป็นบวกอยู่แล้ว เพราะว่าทิศมันตามเข็ม แล้วก็ลบออกด้วยโมเมนต์ดัดสีส้มของเรา จับเท่ากับศูนย์ จะได้ว่าโมเมนต์ดัดของเรา มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มันก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสาม p ถูกไหม แล้วก็คูณด้วย x แบบนี้ ต่อมาเนี่ยเราก็จะมาพิจารณาช่วง ซี บี กันนะ เราก็จะวาดรูปออกมาเป็นแบบนี้ เริ่มจากจุด A ใช่ไหม เพราะว่าตัดจากซ้ายไปขวา เราตัดผ่านจุด C มาแล้ว ใส่ไว้ แต่ทีนี้เนี่ยเราอยากหาช่วง ซี บี เราจะไม่ตัดให้ถึงจุด B นะ เราจะให้มันเป็นจุด O แบบนี้ แล้วที่จุด O ก็จะมีแรงเฉือนกับโมเมนต์ดัดเกิดขึ้น แล้วก็เราจะให้ระยะที่เราตัดไปเนี่ยเป็นระยะ x เนาะ โดย x ของเราเนี่ย มันต้องเลยจุด C มาแล้วถูกไหม แสดงว่ามันต้องมากกว่าสองส่วนสาม L แต่ว่ามันยังไม่ถึงจุด B มันก็ต้องน้อยกว่า L แน่ๆ ทีนี้ที่ A ของเราจุด A เนี่ยก็จะมี reaction ของเราใช่ไหม ก็จะมี เอ วาย แล้วก็ เอ เอ็กซ์ แล้วก็ที่จุด C ก็จะมีแรง P กระทำแบบนี้ ระยะจากจุด A ไปจุด C เนี่ยคือเท่าไหร่ มันก็คือสองส่วนสาม L ถูกไหม แสดงว่าระยะที่เหลือเนี่ยจาก C ไปหาจุด O เนี่ย มันก็คือ x ลบออกด้วยสองส่วนสาม L เราต้องการหาแรงเฉือน เราก็จับ sigma เอฟ วาย เท่ากับศูนย์ จะได้ว่า เอ วาย ลบ P ลบ V เท่ากับศูนย์ แรงเฉือนของเราก็เลยมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสาม P ลบ P เท่ากับลบสองส่วนสาม P ต่อมาหาโมเมนต์ดัดก็ take โมเมนต์รอบจุด O เนาะ sigma เอ็ม โอ เท่ากับศูนย์ จะกำหนดให้ทิศตามเข็มเป็นบวก จะได้ว่า เอ วาย คูณกับระยะ x เหมือนเดิมเนาะทิศตามเข็ม ลบออกด้วยแรง P คูณกับระยะเท่าไหร่ ก็คือ x ลบสองส่วนสาม L ถูกไหม แล้วก็ลบออกด้วยโมเมนต์ดัดสีส้มของเรา จับเท่ากับศูนย์ จะได้ว่าโมเมนต์ดัดของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับ ลบสองส่วนสาม p คูณกับระยะ x แล้วก็บวกด้วย สองส่วนสาม p คูณ l แบบนี้เนาะ ทีนี้เนี่ยเราก็จะมาวาดกราฟแรงเฉือนกับโมเมนต์ดัดกันนะ โดยเราจะเริ่มที่ช่วง เอ ซี กันก่อน มาดูที่แรงเฉือนของเรา แรงเฉือนของเราเนี่ย v เนี่ยมันเท่ากับหนึ่งส่วนสาม p ใช่ไหม ซึ่งไอ้หนึ่งส่วนสาม p เนี่ยมันคือค่าคงที่นะ กราฟของเราเนี่ยก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะ ก็คือมีค่าที่หนึ่งส่วนสาม p แบบนี้นะ เป็นกราฟเส้นตรงไม่มีความชัน โดยมีพื้นที่ใต้กราฟเนี่ยเป็นบวกนะ ต่อมามาดูช่วง ซี บี ช่วง ซี บี แรงเฉือนของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับลบสองส่วนสาม p ถูกไหม แสดงว่าก็เป็นเส้นตรงเหมือนอันแรกเลย แต่อยู่ข้างล่างแบบนี้ ลบสองส่วนสาม p พื้นที่ใต้กราฟก็ติดลบ ทีนี้เราก็จะมาวาดกราฟโมเมนต์ดัดกันนะ มาดูที่ช่วง เอ ซี โมเมนต์ดัดของเราเนี่ยมีสมการเป็น m เท่ากับหนึ่งส่วนสาม px ใช่ไหม เราก็จะเอาจุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้ายไปแทนนะ ก็คือมันเริ่มต้นที่ x เท่ากับศูนย์ แล้วก็จบที่ x เท่ากับสองส่วนสาม l ที่ x เท่ากับศูนย์เนี่ย โมเมนต์ดัดของเรามีค่าเท่ากับศูนย์เนาะ แล้วก็ที่ x เท่ากับสองส่วนสาม l โมเมนต์ดัดของเราก็จะมีค่าเท่ากับสองส่วนเก้า พี แอล เราก็จะเอาจุดเนี่ยไปพลอตบนกราฟนะ เริ่มต้นที่ศูนย์ใช่ไหม โมเมนต์ดัดเป็นศูนย์ แล้วก็พอสองส่วนสาม l เนี่ย โมเมนต์ดัดก็จะมีค่าเท่ากับสองส่วนเก้า พี แอล ทีนี้เราจะเชื่อมจุดยังไงล่ะ ก็ไปดูสมการของเรานะ โมเมนต์ดัดที่ช่วง เอ ซี ของเราเนี่ย มันเป็นสมการเส้นตรงเนาะ แสดงว่าสองจุดเนี้ยมันเชื่อมกันอยู่ด้วยสมการเส้นตรง เราก็ลากเส้นตรงไปได้เลย ต่อมาเนี่ย มาดูช่วง ซี บี นะ ช่วง ซี บี โมเมนต์ดัดของเรามีสมการเป็น m เท่ากับลบสองส่วนสาม px บวกสองส่วนสาม พี แอล เราก็เอาจุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้ายไปแทน มันเริ่มต้นที่ x เท่ากับสองส่วนสาม l แล้วก็จบที่ x เท่ากับ l เอา x เท่ากับสองส่วนสาม l ไปแทน โมเมนต์ดัดของเราก็จะมีค่าเท่ากับสองส่วนเก้า พี แอล แต่พอเอา x เท่ากับ l ไปแทน โมเมนต์ดัดของเราก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์ เราก็ไปพลอตจุดกัน ที่ x เท่ากับสองส่วนสาม l โมเมนต์ดัดก็เป็นสองส่วนเก้า พี แอล ใช่ไหมก็จุดไว้ ที่ x เท่ากับ l โมเมนต์ดัดเราเป็นศูนย์ก็คือตรงนี้เลย จุดไว้ แล้วก็เชื่อมด้วยสมการเส้นตรง แบบนี้ เราก็จะได้กราฟแรงเฉือนกับโมเมนต์ดัดออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะ